เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใครคนไม่รักดีเสียแล้วก็เสียไปผู้ชายเลวเลวบอกเลยฉันไม่เสียใจก็เธอที่ฉันเคยไว้ใจกลายเป็นงูพิษทำชีวิตร้อนเหมือนไฟคนไม่รักดีเสียแล้วก็เสียไปผู้ชายเลวเลวบอกเลยฉันไม่เสียใจไม่แคร์เธอเดินมาส่งยิ้มให้กันคำสัญญาคงไม่สำคัญวันนี้เธอจบมันสั้นๆด้วยรอยยิ้มปลอมๆเหมือนกับคำสัญญา ชอบกินน้ำขวดหรือว่าชอบน้ำที่กรวดไปให้กี่บทที่ฉันสวดแผ่เมตตาเดี๋ยวจะหาว่าไลเสนียดจันไรอย่าได้มาอย่าได้เข้ามาใกล้ก็ไม่ได้อะไรแค่อยากจะอวยพรระทมบรรลัยพังทลายวอดวายให้เธอคู่กันไปรักกันให้ตายวิขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจหยาบคายมันลั่นออกมาไปดีกว่าบ๊ายบายไป จะไปสักทีไป เธอคนไม่ดีไป จากฉันสักทีเธอที่ฉันไม่ ซี เอฟ จะ ซี ซี เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใครคนไม่รักดีเสียแล้วก็เสียไปผู้ชายเลวเลวบอกเลยฉันไม่เสียใจก็เธอที่ฉันเคยไว้ใจกลายเป็นงูพิษทำชีวิตร้อนเหมือนไฟคนไม่รักดีเสียแล้วก็เสียไปผู้ชายเลวเลวบอกเลยฉันไม่เสียใจไม่แคร์
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เป็นพรีเซนเตอร์ของออกัสและไม่ใช่แค่เป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น ยอมถึงขนาดมาร่วมหุ้นเป็นเจ้าของคู่กับคุณนนท์อีก
ฉันว่าคนชื่อนนท์เนี่ย มันก็เป็นแค่หุ่นเชิดของแกเท่านั้นแหละนางวีนัส ค่ะ
วิตามินครับแม่
ขอบใจจ้ะ
นี่แม่จะทำอะไรอีกครับเนี่ย
แม่ว่าคนชื่อนนท์น่ะไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางนี้หรอก นางวีนัสจะต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆ
แม่ครับ เลิกยุ่งกับพวกเขาได้แล้วนะครับ
ถ้าแม่ไม่ยุ่ง ก็จะต้องมีคนเดือดร้อนเพราะพวกมันอีกแน่
แต่แม่ครับถ้าเกิดแม่ไปยุ่งกับพวกเขาอีกเนี่ย
แม่เคยโดนกระทำมาก่อน แม่รู้ ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะทั้งเจ้าเล่ห์แล้วก็ฉลาดขนาดไหน แม่จะไม่มีทางยอมให้คนอื่นหรือใครก็ตามจะต้องโดนเหมือนแม่เหมือนครอบครัวของเราอีก
โอเคครับแม่ งั้นผมจะให้คนจับตาดูเรื่องนี้ให้ ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติ ผมจะให้ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบทันที แต่แม่ต้องให้ผมเป็นคนจัดการเรื่องนี้นะครับ เพราะผมไม่อยากให้แม่เครียด ยิ่งแม่เครียดสุขภาพแม่จะยิ่งแย่นะครับ
นี่ฟินอยู่กับพี่วีนัทเหรอคะ ทำไมฟินถึงไปลืมโทรศัพท์อยู่ข้างๆเตียงของพี่วีนัทล่ะคะ
ถามแปลกจัง พี่ก็หยิบมือถือฟินเขาติดมาด้วยนะสิเผื่อฟินเขาโทรเข้ามาเนี่ยพี่จะได้บอกไงจ๊ะว่ามือถือเขาอยู่นี่
ทำไมถึงได้เมาขนาดนี้อะ
อืมไม่เมา
เมายังไงวะ จอดรถตรงเป๊ะเลย ฉันว่าแฟนฉันอะมันกำลังนอกใจฉันอยู่แน่เลยอะคุณ
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นน่ะ คุณกลัวกังวลหรือว่าคิดมากไปเองหรือเปล่า
เข้าข้างกันเหรอเนี่ย ผู้ชายก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกคนเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณผมไม่ได้เข้าข้างใคร ผมแค่อยากให้คุณลองคิดรอบๆด้านดู อะอย่างเช่น คุณกับผม บังเอิญเจอกันบ่อยถูกไหม ถ้ามีคนมาเห็นเข้าคนอาจจะคิดว่าคุณนอกใจแฟนคุณก็ได้ ถูกไหมอะ
ก็จริงนั่นแหละ แต่ว่า สัญชาตญาณฉันมันไม่เคยพลาดเลยนะคุณ สมมุติ สมมุติว่าคุณรู้สึกว่าแฟนคุณกำลังนอกใจคุณอะ
อืม
คุณทำไง
ผมก็เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเหมือนกันคุณ และผมจะพยายามพิสูจน์หาหลักฐานมาให้ได้เร็วที่สุด
อืม
ยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
อืม
คนเราถ้าเกิดจะอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ไว้ใจกันเนี่ย มันไม่มีความสุขหรอก
ใช่ไหม ฉันก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ
ขอให้โชคดีแล้วกันคุณแม่ค้า
คุณนี่มันเหมือนวิตามินจริงเลยนะ ฉันคุยกับคุณทีไรอ่ะ เหมือนฉันได้วิตามินดีๆทุกครั้งเลย
อ้าว นี่ผมเป็นแค่อาหารเสริมเหรอเนี่ย
ไออยากเป็นอาหารหลักอะเด้ เฮ้ย ล้อเล่น
รู้แล้วนะ ว่าล้อเล่น
ก็เห็นนิ่งไปเลยอะ
เธอคงอาจจะไม่รู้ว่านานสักแค่ไหน ว่ามีหนึ่งคนที่คอยเฝ้ามองและห่วงใย คนที่รู้ว่าเธอชอบอะไร คนที่พร้อมจะให้เธอได้ทุกอย่าง โอ้ โอ้ แต่ฉันก็ไม่รีบร้อนที่จะพูดออกไป
นี่ยังไม่ออกรถใหม่อีกเหรอ
รถยังไม่เสียนะคะ ทำไมต้องออกใหม่ด้วยอ่ะ
บางอย่างไม่ต้องรอให้เสียหรอก แค่มันเก่าก็เปลี่ยนได้แล้ว
นี่พี่หมายถึงรถ หรือว่าหมายถึงคนคะ
พี่ก็หมายถึง รถสิ จะให้พี่หมายถึงคนได้ยังไง
คือ พอดีว่า ไอไม่ค่อยเก่งภาษาค่ะ ถ้าพูดไม่ชัดเนี่ยไอก็จะงงๆหน่อย อย่างรถเนี่ย เราเรียกว่าคัน ส่วนคน บางทีก็เห็นว่าคันนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าพี่หมายถึงรถหรือว่าหมายถึงคน
ไอ
ตอนนี้ฟินเขาเป็น leader ของออกัส รถก็คือหน้าตาของเขา ภาพลักษณ์เขาต้องดี
สร้างภาพเหรอคะ โหถ้าสร้างภาพเนี่ยไอคงต้องพึ่งพาพี่วีนัสแล้วล่ะค่ะเพราะว่า พี่วีนัสน่าจะเก่ง
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของคลาสเราแล้วนะคะอย่าทำให้โค้ชพี่วีผิดหวังเป็นอันขาด โค้ชย้ำอยู่เสมอว่า เราจะ รวย เราจะ รวย เราจะ รวย ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ไอ ทำไรอ่ะ
ไออยากจะเป็นตัวแทนของลูกศิษย์ทุกคนพูดขอบคุณโค้ชพี่วีอะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า คอร์สนี้ให้อะไรมากกว่าที่ไอคิดจริงๆเลยค่ะ ไอได้เห็นภาพชัดเจนเลยแหละค่ะว่า ต่อไปนี้ ต้องระมัดระวังให้ดี ต่อให้เราจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แต่เราก็ต้องมองคนให้เป็นด้วย เราจะได้เท่าทันคน ต่อไปนี้ต้องมีสติ แล้วก็ใช้ปัญญาให้มากกว่านี้ ขอบคุณโค้ชพี่วีจริงๆนะคะ ที่ให้บทเรียน เราจะรวย
สำหรับผู้ชายนะครับในฐานะคนที่ดูแลตัวเองนะครับซึ่งออกัสเนี่ยแหละก็จะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ ที่จะช่วยให้เราดูดีขึ้น แล้วก็ดึงดูดเพศตรงข้ามได้มากขึ้นด้วยครับ
จากวันที่เปิดตัวแบรนด์ยิงโปรโมทอัดโฆษณาก็ทำให้คนสนใจมาร่วมลงทุนกับเราไม่ว่าจะรายใหญ่หรือว่ารายย่อย คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็เก้าสิบล้านบาทแล้วครับโค้ช และนี่ทุกคนก็ถามนะครับว่า เมื่อไหร่สินค้าจะวางจำหน่ายสักที โค้ชได้สอบถามไปยังโรงงานแล้วหรือยังครับ
เรื่องนั้นนนท์ไม่ต้องห่วงหรอกวีจัดการเอง แค่นนท์ทำการตลาดแล้วก็โปรโมทเนี่ยก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว พักผ่อนบ้างหรือเปล่าเนี่ยหึ ถ้าวีใช้งานหนักเกินไปนนท์บอกวีได้นะ
ผมเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อโค้ชนะครับ ถ้าไม่มีโค้ช ผมคงมาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้หรอกครับ เมื่อก่อนเนี่ย ผมก็มีชีวิตไปวันๆนะครับทำงานทุกวันเพื่อรอรับเงินเดือน ผมเองก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าผมจะได้ครอบครองรถหรูเหล่านี้เหมือนกัน แต่พอผมเริ่มเปลี่ยนความคิด ผมตั้งเป้าหมายกับชีวิตเลยนะครับว่าวันหนึ่งผมจะได้เป็นเจ้าของรถหรูเหล่านี้เหมือนกับที่ผมได้ฝันเอาไว้ แล้วไงครับ ทุกวันนี้ผมก็มีแล้ว และผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มีทุกอย่างตามที่ตัวเองได้ฝันเอาไว้ ว่าไงครับคุณฟิน
คุณนนท์ครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถในฝันของผมเหมือนกันนะครับ
มันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้วคุณฟิน ส่วนแบ่งงวดแรกคุณออกมาแล้วเนี่ย คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของมันได้ภายในวันนี้เลย
เอ้าฟิน รถใครอ่ะ
รถฟินเองฟินเพิ่งออกรถมาวันนี้อ่ะไออยากลองนั่งไหม
แล้วแล้วฟินไปเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็ส่วนแบ่งจากออกัสรอบแรกไง
ส่วนแบ่ง
อืม
แต่ว่า ไอยังไม่เห็นว่ามันมีสินค้าออกมาเลยนะแล้วฟินไปได้เงินมาจากไหนอ่ะ
ไอก็นักลงทุนมาลงทุนเยอะไงฟินเป็น leader คุณนนท์ก็เลยให้ส่วนแบ่งมาก่อน
แล้ว ฟินได้เงินมาแล้วทำไมฟินไม่เอาไปคืนพ่อฟินเอาไปซื้อรถทำไมอ่ะ
ไอใจเย็นๆก่อนนะ คือเราต้องรักษาหน้าตาไว้ก่อน ฟินเป็น leader ของแบรนด์นะฟินต้องดูดีต้องดูมีฐานะคนจะได้เชื่อถือคนจะได้กลับมาลงทุนกับออกัสอีกไง
ตกลงว่าฟินจะแคร์คนอื่นมากกว่าพ่อของไออย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นไอมันคือการลงทุนมันคือการต่อยอด
แล้วฟินต้องต่อยอดไปอีกถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ไอ ถ้าไอยังงุนงิดขนาดเนี้ยส่วนแบ่งรอบหน้าออกเดี๋ยวฟินให้พ่อไอโอเคป่ะ พอใจยัง
เดี๋ยวฟิน แล้วรอบแรกที่ฟินได้เงินส่วนแบ่งมาฟินได้เท่าไหร่ไม่เห็นบอกไอเลยอ่ะ
เอาหน่าไอเดี๋ยวรอบหน้าออกฟินให้พ่อไอหมดเลยให้หมดเลยโอเคนะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะฟิน ฟิน ฟิน
ถือว่าคุณฟินเป็นตัวอย่างของคนที่เริ่มต้นจากการติดลบจริงๆเลยนะคะและสามารถสร้างธุรกิจให้ได้ผลตอบแทนมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาอันรวดเร็วมากๆเลยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยทั้งสองคนมีคนที่อยากจะขอบคุณไหมคะเริ่มจากคุณขวัญก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็ ขวัญก็ต้องขอบคุณโค้ชวีนัสมากนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษา แล้วก็คอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับขวัญมาตลอด
แล้ววันนี้นะคะโค้ชวีนัทก็มาด้วยนะคะแหมน่ารักจังเลยนะคะมาให้กำลังใจลูกศิษย์ด้วย
แล้วคุณฟินล่ะคะ อยากขอบคุณใคร
ผมอยากขอบคุณคุณนนท์และก็โค้ชวีนัสเหมือนกันครับที่คอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับผมมาตลอด ผมจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีคุณนนท์ที่ให้โอกาสผม และก็โค้ชวีนัสที่คอยชี้แนะผมและก็มอบพลังบวกให้กับผมครับ
เอาละค่ะอันนี้ขอแอบถามแทนสาวๆหลายๆคนนะคะว่าอย่างคุณฟินเนี่ยทั้งหล่อขนาดนี้รวยขนาดนี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ
ดูมันดิเจ้ออกทีวีปั๊บโสดปุ๊บเลยอะ เฮ้ย หนูล่ะเกลียดไม่ผิดคนจริงๆอะ ดูมันดิขอบคุณทุกคนยกเว้นเจ้อะเฮ้ยผัวเจ้นี่นะอยากจะทุบให้หลังแอ่นจริงๆเลย
จ้าพ่อ
เออนี่ไอดูทีวีอยู่เปล่าลูก แล้วทำไมฟินมันบอกว่ามันโสดนะ
เออคือ หนูให้ฟินตอบไปแบบนั้นเองแหละจ้ะพ่อ คนดังๆเขาก็ตอบกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อเหรอเออเอาไงเอากันลูก เออนี่นี่นี่แล้วไอ้เครื่องสำอางยี่ห้อออกัสนี่ใช่ไหมที่เอาเงินไปลงทุนนะลูก
พ่อ แม่เขารู้หรือยังว่า พ่อเอาเงินมาให้หนูอ่ะพ่อโดนแม่ว่าไหม
จะเหลือเหรอ ด่าพ่อเนี่ยหูดับไปข้างหนึ่งแล้ว เออนี่แต่พอเห็นลูกเขยออกรายการเนี่ยนะก็หยุดด่าเลย มองตาวาวเลยอวดลูกค้าใหญ่เลยว่าลูกเขยจ้า <laughs> นี่เพิ่งมาหน้าแหกตอนที่มันบอกว่าโสดเนี่ย พ่อก็เลยโทรหาแกเนี่ย
พ่อ พ่อรอหน่อยนะถ้าหนูได้เงินคืนเมื่อไหร่อ่ะ หนูจะรีบใช้พ่อเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเงินไปลงทุนอีกไหมลูก เห็นเขาบอกว่าร่วมลงทุนเนี่ยนะมีผลตอบแทนตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่กำไรกำไรเลยนะลูก
เออขอให้มันได้กำไรขอให้มันตั้งตัวได้จริงเหอะฉันว่าราคาคุยเลยสิไม่ว่า
เออเออไม่เป็นไรไม่นะเอางี้เอางี้ขอให้ลูกนะขายดิบขายดีค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญนะลูกนะ เออโชคดีลูก
ขอบคุณจ้ะพ่อ
ตอบในรายการว่าโสดแบบนั้นไม่กลัวมีปัญหากับไอเหรอ
อืม ผมว่าไอเขาเข้าใจครับ
ฟินแน่ใจนะ ผู้หญิงเวลาที่มีคนรักเนี่ย ยังไงก็อยากมีตัวตน อยากได้รับการยอมรับ ฟินเองเตรียมรับมือให้ดีก็แล้วกัน ตอนนี้เริ่มมีคนรู้จักฟินแล้ว และอีกไม่นานก็อาจจะได้เล่นละคร พี่ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้ มีปัญหากับงานหรือว่าชีวิตฟินภายหลังนะ
ไอ นี่ไอซูชิมันกลับไปแล้วเหรอ
อืม
นี่ อย่าบอกนะว่าโกรธเรื่องที่ฟินพูดว่าโสดในรายการนะ
อืม พ่อแม่ไอเขาดูรายการ ฟินว่าพ่อกับแม่จะรู้สึกยังไงอะที่ลูกสาวคบอยู่กับผู้ชายคนนึงแล้วผู้ชายไปบอกคนอื่นว่าตัวเองโสด
ไอ ที่ฟินพูดไปอย่างนั้นฟินไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะ ฟินได้คิดต่อไปให้รายการมีสีสันแค่นั้นเองอะ ฟินพูดจริงนะไอ
ถ้าฟินไม่ได้คิดอะไรก็แล้วไป แต่หวังว่าคำพูดที่ฟินพูดไป ฟินคงไม่ได้พูด เพื่อเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาแทรกกลางความรักระหว่างเราหรอกใช่ไหม
คิดมากนะไอไม่มีอะไรหรอก ไม่คุยด้วยแล้วอาบน้ำดีกว่า เอ้าไอ ทำไมไม่อาบน้ำอีกอะเดี๋ยวก็ไปงานสายหรอก
คือ เมื่อตอนกลางวันน่ะไอไปกินส้มตำกับไอซูชิแล้วไอก็มวนท้องมากเลยอะ ฟินไปคนเดียวได้ไหม
เอางั้นเหรอ อืม ที่ไม่ไปเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ายังโกรธฟินเรื่องที่ตอบในรายการอยู่นะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าที่เมาวันก่อนด้วยใช่ไหม งั้นก็ดีแล้ว ถ้าไอยังมัวคิดมากแล้วก็ระแวงอยู่เนี่ย คนที่ไม่สบายใจอ่ะ จะเป็นไอเองนะ งั้นฟินไปก่อนนะ
พี่คะ วนมาหน้าบ้านเลยค่ะ
โอ้ยเจ้ลงทุนจริงๆแล้วนะเนี่ยถึงขั้นจ้างแท็กซี่สะกดรอยตามผัวเลยอะ ว่าแต่เราตามไปเราจะได้อะไรวะอีพี่ฟินอะมันไปงานฉลองผู้ร่วมทุนนะเจ้คนก็ต้องอยู่เยอะแยะอะ ฉันว่าอีพี่ฟินกับอีพี่วีนัทน่ะมันคงจะไม่กล้าไปกอดจูบลูบคลำทำนู่นทำนี่กันกลางงานหรอกมั้ง
มันคงไม่กล้าทำขนาดนั้นหรอกแก แต่ฟินมันคิดว่าฉันไม่อยู่ในงานเว้ย ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะมันต้องหลุดมาบ้างแหละ
ก็ถูกของเจ้นะคงจะเหมือนแบบแมลงวันกับถังขยะอะไรอย่างนี้เลยเนาะเจ้เนาะที่มันจะดึงดูดกันและกันเสมออะ
ถ้าเราตามมันไปนะเว้ยแล้วมันมีหลักฐานอะไรแม้แต่นิดเดียวที่บอกว่าฟินกับวีนัสมันสวมเขาให้ฉันนะ ฉันไม่ยอมแน่